ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เอฟ ซี คนรักรถไฟทุกท่านนะครับ ผมก็มาถ่ายขบวนรถไฟกันนะ เป็นขบวนรถพอเปล่านะครับผม รถจักรนะเป็น จี เอ นะ ก็เป็นชุดขบวน CNR นะครับสำหรับ ชุดขบวน เก้า นะ จี เอ หมายเลข สี่ห้าสามศูนย์ นะครับ ตัวแรงนะ รถจักรโคตรแรงนะ บอกเลย รถจักรนี้ ไปแล้วนะครับ สุดยอดนะผม สำหรับขบวนพอเปล่า CNR ก็ได้รถจาก จี เอ หมายเลข สี่ห้าสามศูนย์ นะครับ คืนนี้ก็ เอ้ย เย็นนี้ก็ไปทำขบวนเก้านะ โอเคครับผม